สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
วันนี้นะครับเรามีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นตู้ซับ Active นะครับขนาด 18 นิ้วนะครับใบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักและก็ที่มาที่ไปของตู้ซับใบนี้กัน
ทำความรู้จัก ตู้ซับใบนี้มีที่มาว่าอย่างไรครับ
ตู้ซับใบนี้นะครับ เป็นของบริษัทเซคากุนะครับ ที่ รับจ้างผลิตให้แบรนด์ดังๆ มากมายนะครับ
ครับผมทำไมเขาถึงมาผลิตตู้ใบนี้ครับ
บริษัทเซคากุนะครับ ได้คิดค้นนะครับ เป็น แบรนด์ของตัวเองขึ้นมานะครับ ชื่อว่า TOPPPRO นะครับ ก็คือเป็น
อ๋อเป็นตู้ใบนี้
ตู้ซับ ใช่เลยครับ
ยี่ห้อนี้
ใช่ครับ
อ๋อครับ
ก็คือเป็นอันนี้เลยครับ แล้วก็ทางร้านของเรานะครับ ขายตู้ TOPPPRO นะครับ มาแล้วนะครับ มากกว่า 1,300 ใบนะครับ
โอ้เยอะมากเลยครับ
และตู้ซับนะครับ ทางร้านขายไปแล้วนะครับ ประมาณ 300 ใบนะครับ
ตู้ใบนี้เหรอครับ
ใช่ครับ เป็นตู้ใบนี้เลย คืองานตู้พวกนี้ก็จะเหมาะกับพื้นที่ในอาคารหรือว่าในห้อง
งานเล็กๆพวกนี้ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันว่าการทำงานของตู้ซับ KS18A ใบนี้นะครับ มีการทำงานแบบไหนบ้างนะครับ เรามาดูสเปคหลังตู้กันคร่าวๆนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับคืออะไรครับ
อันนี้จะเป็น line in ครับ line in ครับ
เป็นแจ็คแบบไหนครับ
เป็นแจ็ค combo ครับสามารถเสียบได้สองอย่างครับเป็นแจ็ค phone กับ XLR นะครับ
อ๋อแล้วตัวนี้ล่ะครับ
จะมี เหมือนกันครับแต่อันนี้เป็น สามารถเสียบได้เฉพาะแจ็ค XLR ครับ
อ๋ออันนี้ลิงก์
แจ็ค Canon ครับ
นี่เสียงกลางหรือว่าตู้ซับเหมือนกันครับ
อันนี้ลิงก์คือ ลิงก์จากตู้ sub ไปหาตู้ sub ครับ
อ๋อ
ครับมีซ้ายขวาครับ
อันนี้ก็คือเป็นเอา
นี่ช่อง output ครับสามารถต่อเข้าเสียงกลางครับ
อ๋อมีเสียงกลางให้มี output เสียงกลางให้2 channel
ใช่ครับ
อ๋อ
เราจะมี
ตัวนี้ล่ะครับ
นี่ปุ่ม ground ครับอันนี้เป็น phase ครับปุ่ม phase
อ๋อ
bypass นะครับ สามารถเป็นบายพาสก็ได้ครับ
อ๋อ ขนาดกำลังวัตต์ล่ะจันเต้ย
กำลังวัตต์ตัวนี้จะอยู่ที่ 2,000 วัตต์โปรแกรมนะครับ หรือวัตต์ peak ประมาณ 4,000 วัตต์ครับ
มีพัดลมให้ด้วยตัวนี้
ใช่ครับพัดลม
มีพัดลมระบายความร้อนให้ด้วย
ระบายความร้อนครับตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติครับ
อ๋อ
พอเครื่องร้อนปุ๊บจะทำงานเองครับ
ครับผม ปลั๊กไฟล่ะเป็นแบบไหน
ปลั๊กไฟเป็นแบบ AC ครับ
อ๋อเหมาะการใช้งานแบบไหนครับ
เหมาะกับการใช้งานภายในบ้านในห้องกลางแจ้งก็ได้ครับ30 โต๊ะ 20 โต๊ะอะไรประมาณนี้ครับ
ถือว่าเอาอยู่เลยโอเคเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกัน
เอาอยู่ครับ